สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะครับนักล่าค่าหวยนะครับ ที่พวกเราทีมงานนักล่าค่าหวยนะครับ ได้อยู่ณตอนนี้นะครับ แม่ตะเคียนนะครับ เทพแสงทองนะครับ เดี๋ยวเราทำการโรยแป้งตรงนี้นะครับ หมดหนี้หมดสินกันนะครับ สาม สามหกแปดครับ อ่าผม นะครับเจ็ดหกนะครับ คุณนิตินะครับบอกเห็นเจ็ดหกนะครับ หวยลาววันนี้ครับ ตรงนั้นที่ผมชี้อ่ะผมเห็นเป็นแปดแปดหรือแปดเก้านี่แหละผม
หากใครมีบุญร่วมกันนะครับ ก็มาทำบุญ ให้ กับ เจ้าแม่ตะเคียน เทพแสงทองด้วยนะครับ